สวัสดีทุกคนด้วยนะ ตอนนี้อยู่กับ Sigma Lambda Channel ซึ่งตอนที่ 72 part 1ก็ได้มาแล้วนะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะว่าตอนที่ 72 part 1มันมีอะไรกันบ้างนะ ไปเราไปวิเคราะห์กันเลยนะ อันนี้พวกเราก็จะได้เห็นฉากที่ Titan Cameraman กำลังมองพี่คิริโตะอยู่นะ แล้วพี่คิริโตะก็ได้ตุยเย่ไปนะทุกคนแคมราก็เลยออฟไลน์นะ แล้วคนที่กำลังดูอยู่ก็คือ Camera Man_scientist_1337 นะ หรือว่า Camera Mech นี่เองที่โผล่มาในตอนที่ 54 นะ แล้วก็หายไปนานเลย กลับมาอีกทีก็คือตอนนี้เลยนะทุกคน แล้วพี่ Camera Mech นะก็ได้ทุบ mech ของตัวเองนะ เพราะว่าเขาเห็นพี่คิริโตะตายไง เพราะว่าเขาเคยเจอพี่คิริโตะมาก่อนในตอนที่ 48 นะ แล้วพอพี่คิริโตะมาตายปุ๊บเขาก็เลยโกรธมากนะทุกคน อันนี้ก็จะตรงกับภาพหลุดเลยนะทุกคนที่คุณดาวฟ้าคุณได้ปล่อยเอาไว้ แล้วเราจะเห็นกับสว่าน Mutant Skibidi Toilet นะโอ้โหชื่อยาวมากเลยนะทุกคน ไม่ใช่ Police Toilet นะทุกคน เพราะคุณดาวฟ้าบูมได้ตั้งชื่อไฟล์นี้ว่าสว่าน _skibidi_mutant_72_1 นะทุกคน แล้วสว่าน Mutant Skibidi Toilet นะก็ได้ยิง missile มาหา Point of View นะ แล้ว Cameraman ตัวนี้นะเกือบโดนรถทับนะทุกคน แล้ว Camera Mech ก็ได้ยิงใส่เลเซอร์นี้กลับไปนะทุกคน แต่เลเซอร์นี้นะ มันจะเหมือนกับเลเซอร์ของ Large Cameraman นะ ที่ใช้ในตอนที่ 70 นะทุกคน แต่ Mech Cameraman มีถึง 2 กระบอกเลยนะทุกคน แล้วก็ยิงใส่สว่าน Mutant Skibidi Toilet นะ สว่าน Mutant Skibidi Toilet ก็เลยต้องหลบก่อนนะทุกคน แล้วพอตากล้องของพวกเราหันไปอีกที พวกเราก็จะได้เจอกับ Dual Buzzsaw Mutant Skibidi Toilet นะทุกคน ชื่อจะยาวไปไหนนะทุกคน Dual Buzzsaw Mutant Skibidi Toilet นะ กระโดดเข้าใส่ Point of View ของเรานะ แต่ Point of View ของพวกเราเนี่ย หรือว่า Mech Cameraman ก็ได้ใช้ปืนเลเซอร์ของตัวเองยิงเข้าไปตุยเย่ แล้วก็ Mech Cameraman ก็ได้ยิง Skibidi Toilet ตัวนี้ที่กำลังยิง missile มาหาเขายิงไปตุยเย่ ก็มี Duo Buzzsaw Mutant Skibidi Toilet อีกตัวนะกำลังจะมาปัดเป็ด Point of View ของพวกเรานะทุกคนตายนะ แต่ว่าเขาเอาแขนมาบังไว้ก่อนนะทุกคนทำให้ตัวไม่ขาดครึ่งท่อนอีกนะทุกคนเพราะถ้าโดนแบบนี้นะ เดี๋ยวขาดครึ่งท่อนอีกแน่ๆเลยถ้าไม่เอาแขนเอามาบังเอาไว้นะทุกคน แล้วมือซ้ายของ Camera Mech นะก็ได้กดไปที่แท็บเล็ตนะ แล้วก็มือของเขานะก็จะกลายเป็นดาบแล้วก็เสียบเสียบเข้าไปที่หน้าของเจ้าหมอนี่เลยนะทุกคนเจ้าหมอนี่ตามันเป็นไรไม่รู้นะ ทีนี้เขาก็ได้เพี้ยงลงไปแล้วก็เขาก็ได้ใช้ mech ของตัวเองนะเปิดเลเซอร์แล้วก็ยิงใส่เลยนะทุกคน ก็มีDual Buzzsaw Skibidi Toilet นะพุ่งเข้ามาอีกแล้วนะ แต่รอบนี้เขาก็ได้ตายกลางอากาศเลยนะ Skibidi ตอนนี้ Skibidi พวกส้วมนะ เยอะมากเลยนะทุกคนเขากำลังจะบุกมาหา Point of View ของพวกเรานะทุกคน แล้วสวรรค์ Mutant Skibidi Toilet นะก็ได้ฟัน Cameraman สองตัวนี้ตุยเย่ไปเลยนะทุกคน แล้วเขาก็ได้ยิง missile ใส่ Camera Mech นะ หรือว่า Point of View ของพวกเรานะ และ Camera Mech ก็ได้ยิงแสงเลเซอร์ใส่เจ้าสวรรค์ Mutant Skibidi Toilet นะ แต่มันก็ใช้เคียวของมันนะในการฟันนะทุกคน แต่ว่าเคียวของมันนะ น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจาก Puss in Boots ภาค2นะทุกคน เคียวของมันเนี่ย เห็นไหมเคียวของมันมันเหมือนกันเลยนะทุกคน เนี่ยมันก็ได้ขำนะ แล้วก็ยิง missile ใส่ แล้วเขาก็ใช้เคียวตัวเองทำแบบนี้นะทุกคน จนแท็บเล็ตหักไปเลยนะทุกคน ปืนนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะทุกคน แต่ก็มีกระสุนปริศนาได้ยิงมาหาสวรรค์ Mutant Skibidi Toilet นะ แล้วเรื่องก็จะได้เฉลยนะว่าคนที่ยิงมากระสุนปริศนานี้มาก็คือ Upgraded Camera Strider นะ แล้วครับ Upgraded Camera Strider ก็ได้ยิงกระสุนสีฟ้าเหมือน Titan Cameraman นะ ใส่สวรรค์ Mutant Skibidi Toilet โล่หักเลยนะทุกคน แล้วปืนของ Camera Strider เนี่ย มันจะเหมือนปืนของ Titan Speaker Man เลยนะทุกคน ถ้าสังเกตนะทุกคน แล้วก็อยู่ดีๆก็มีกระสุนยิงมาใส่ Camera Strider นะ แล้วกระสุนนี้นะก็จะมาจากเจ้าหมอนี่เลยนะทุกคน แล้ว Camera Strider นะก็ได้ยิงกลับนะทุกคน แต่ยิงไปตั้งหลายครั้งแล้วมันก็ยังไม่ตายนะ ซึ่ง Skibidi ตัวนี้นะน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวละครที่ชื่อว่า General Shepherd นะทุกคนจากเกม Call of Duty นะทุกคนไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะทุกคน และเจ้าหมอนี่นะก็ได้โดนกระสุนลูกใหญ่ของ Camera Strider เล็งเข้าไปนะทุกคน แล้วตอนฉากที่มันตายเดี๋ยวมันก็ได้มีเสียงมีมแบบนี้นะทุกคน ซึ่งเสียงมีมนี้นะ เสียงแรกจะเป็นเสียงมีมกลนะทุกคน เสียงที่สองจะเป็นเสียงมีมท่อเด่งๆนะทุกคนนะ Camera Mech ก็ได้เดินไปหาเจ้าสวรรค์ Mutant Skibidi Toilet นะ แต่ก็มี Skibidi Toilet มาขวางไว้ก่อนนะ แต่ว่าก็โดน Camera Strider ยิงเข้าไปนะทุกคน แล้วก็ Cameraman ก็ได้ควักระเบิดออกมานะ ระเบิดทิชชู่ออกมาปาใส่เจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้นะ แล้วเราก็ได้หยิบเคียวขึ้นมานะกำลังจะฟาดเจ้าสวรรค์ Mutant Skibidi Toilet นะทุกคน แต่อยู่ดีๆ มันก็มีเสียงอะไรบางอย่างนะทุกคน ซึ่งเสียงอะไรบางอย่างนี้มันก็คือเจ้าสี่เหลี่ยมนะทุกคน โอ้โห ว่า แล้วเขาก็ได้ยิงใส่ Mech Cameraman นะ Mech Cameraman ถึงกับลอยเลยนะ แล้วเขาก็ได้ แล้ว Camera Strider นะก็ได้ยิงมานะ แต่จีเหลี่ยมมันก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะทุกคน แล้วเขาก็ได้ยิงกระสุน ลูกใหญ่ที่เคย ยิงใส่ เจ้า Skibidi Toilet ตัวนั้นนะทุกคน แต่จีเหลี่ยมมันมีโล่อะทุกคนเนี่ย แล้วแถมก็ยิงกับอีกปืนก็เลยร่วง แล้วก็ Camera Strider ก็เลยตุยเย่เลยนะทุกคน แต่อยู่ดีๆ mech ของเขานะก็ได้เกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นนะ แล้วตอนนี้ Mech Cameraman นะเขาก็ได้เดินได้แล้วนะ หรือว่า Scientist Cameraman นะเขาก็ได้เดินได้แล้วนะทุกคน ที่เขาโดน Buzzsaw Toilet เนี่ย ที่เขาโดน Flying Buzzsaw Toilet เข้าไปนะ ตัวเขาก็ได้ขาดครึ่งท่อนนะ แต่อันนี้เขาเดินได้แล้วนะ แล้ว mech ของเขาก็ได้พังไปนะทุกคน ทีนี้ มันก็จะมี Skibidi ที่ลอยมาเต็มเลยนะทุกคน Skibidi ที่ถือคอนเทนเนอร์ในตอนที่แล้ว กับ Skibidi ตัวนี้นั้นที่โผล่มาในตอนที่ 68 part 2นะ แล้วพวกเราก็จะได้ยินเสียงของไมเคิลแจ็คสันด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้เปรียบเทียบกันนะกับสองเสียงนี้ไหม ในตอนนี้ 69 part 1นะ กับตอนนี้นะทุกคน นะทุกคน และทีนี้ Skibidi Toilet Engineer นะก็ได้คุยกับ เจ้าจีเหลี่ยมนะ อะไรบางอย่างนะ แล้วจีเหลี่ยมก็ได้ตอบมาว่า แล้วพอเสร็จปุ๊บเขาก็ได้เดินหน้าต่อไปนะ แต่ว่าก็เจอ Astro Toilet ได้ขวางหน้าไว้ก่อนนะ Astro Toilet ตอนนี้พวกเราก็ได้รู้แล้วนะว่า Astro Toilet กับพวก Skibidi Toilet เป็นคนละฝ่ายกันแล้วนะทุกคน ตอนนี้คือเขาต่อสู้กัน แล้ว Astro Toilet นะเขาก็ได้พูดอะไรบางอย่างด้วยนะทุกคน ซึ่งสิ่งที่ Astro Toilet พูดนะ พวกเราไปแปลกันเลยนะว่า Astro Toilet นะเขาพูดว่าอะไรนะทุกคน เราไปดูกันเถอะ และจีเหลี่ยมนะก็ได้แบบ ชาร์จเลเซอร์ตัวเองแล้วเตรียมยิงใส่เจ้า Astro Toilet นะ แล้วก็ตัดจบไปนะทุกคน โอ้ ว่าอยู่หายไปตั้งนาน3 นาที 5 วิ แถมสนุกด้วย โอ้โห แถมไฟล์เสียงก็ต้องโหลดมาเยอะอีกเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูว่าไฟล์เสียงของคุณดาฟักบูมเป็นยังไงนะ นี่ทุกคน ไฟล์เสียงคุณดาฟักบูมนะเนี่ย โอ้โห เพิ่งเหยิงจริงๆเลย โอเคนะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Sigma Lambda Channel ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย